สวัสดีครับช่อง MILDMINTZA พาเบิ่งยำนา อันนี้เป็นหญ้าที่ปั่นไว้แล้วครับ ผสมปั่นไว้แล้วแช่น้ำไว้แล้วครับ นี่ก็สิมาย่ำอีกรอบแล้วก็รวบ กรีดร่องหว่านนะครับ อันนี้มาสองสองลำครับ ลำหนึ่ง หน้า สองแปลงครับ ใส่แล้วครับ ใส่แล้ว มาครัน ไปเขาละ อันนี้ท่านได้ย้ำนะครับอันนี้ อันนี้ย้ำไปแล้วบางส่วนครับ รอบแรก
เดี๋ยวถ้ายามแล้วถ้าเบิ่งนะครับสิถ่ายโชว์เบิ่งว่ายามแล้วเป็นจั่งใดครับเบิ่งความแตกต่าง อันนี้ทันแล้วนะครับ
นี่ว่าฮอดก็จะเป็นยำยำตัดครับอันนี้ อันนี้เป็นเหล่าที่สองครับยำตัด รอบแรกก็ลงดีแล้วครับแต่ว่าน้ำยังไหลอยู่ก็ ยำละ ยำอันนี้แล้วก็ดีงามครับ
นี่ครับ ลงแล้วเนี่ย ลงแล้วครับละเอียดแล้วเนี่ยเหลือแค่ลูกครับ
วันนี้ขามาให้ที่สองนะครับบัดนี้ นี่ครับเบิ่งสภาพก่อนที่ยำครับ นี่ครับสภาพก่อนยำครับ เราเดียวครับเราเดียว นี่แดง เออ ครับเราเดียวครับ ไอ้นี่แช่น้ำไว้เละดีแห้งครับ เอาเบิ่งนะครับ ก่อนกับหลังนี่เป็นจั่งใด
ว่างครับ ยังครับว่าง
ปลาคอครับปลาคอ คอปลาคอ คอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ คอใหญ่ปลาคอใหญ่ นี่นี่คือเนี่ย อ่ะ คอใหญ่ครับปลาคอใหญ่
นี่สภาพหลังยำรอบแรกครับ ไปยำตัดอีก ยำยำตัดไปเนี่ย มันมีลงแหลกละเอียดเนียนดีครับ อ่านี่ก็จะเป็นสภาพหลังยำตัดรอบสองแล้วนะครับนะครับ ความละเอียดครับ ไปหารูปเราไปเก็บร่องนะครับ
นี่เปลี่ยนใส่กระดานนะครับ กระดานรูปครับ อันนี้เรือขีดร่องครับ ครับ สภาพก่อนรูป คือบ่ลง ครับ ลูกเก็บข้างก่อนครับนี่ครับลูกเก็บข้างก่อน ลูกเก็บข้างครับรอบสอง สภาพ เนียนครับเนียน อันนี้ขั้นตอน กรีดร่องนะครับหรือว่าชักร่อง ครับ เบิ่งร่องครับเบิ่งร่อง เนี่ยร่องงามๆครับ หลายขีดแล้ววะ